เรื่องเรื่องจดหมายเปิดใจของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ออกมาในเพจของพรรคพลังประชารัฐบ้างก็บอกว่าเป็นเพจปลอมข่าวปลอม fake news กำลังจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายบ้างก็บอกว่าเรื่องจริงแต่เป็นเรื่องจริงที่คนเขียนนั้นเนี่ยรับงานเขียนมาจากใครสักคนก็ ไม่รู้แหละเพื่อที่จะทิ่มแทงพลเอกประยุทธ์หลังจากพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยผละจากพลังประชารัฐแล้วไปสมทบกับรวมไทยสร้างชาติมาดูวันนี้ค่ะคุณฟองสนานจามรจันทร์เอาหนังสือจดหมายเปิดใจเนี่ยขึ้นมาในกลุ่มไลน์จดหมายเปิดใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แล้วคุณฟองสนานจามรจันทร์บอกว่า ไปเช็คจากโฆษกประจำตัวของพลเอกประวิตร ยืนยันว่าเพจนี้ปลอม อยู่ระหว่างแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง แต่ล่าสุดพลเอกคงชีพ โฆษกกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าเป็นเพจของพลังประชารัฐเอง พลังประชารัฐนั้นใช้เพจพลังประชารัฐแต่ใช้ชื่อบิ๊กป้อมเพื่อที่จะ ทิ่มแทงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณสมชายแสวงการบอกว่าอ้าวพี่ฟองสนานตกลงแล้วเนี่ยเป็นเพจพลังประชารัฐเล่นการเมืองกันเองหรือนี่ คุณสมชายแสวงการบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เหนื่อยใจแทน คุณฟองสนานจามรจันทร์บอกว่าไม่ต้องห่วงคุณฟองสนานเป็นจาเป็นหมอดูที่แม่นมากเลยนะคะคุณฟองสนานจามรจันทร์บอกว่าเกณฑ์ชะตาบุคคลสำคัญเนี่ยเกณฑ์ชะตาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังมีแนวโน้ม ยังมีแนวโน้ม ที่จะ ตกจากตำแหน่งหรือถูกไล่ หักหลังเป็นระยะตลอดปีเพียงแต่ จะ ไล่ได้หรือไม่เท่านั้น หลังวันเกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาปี หกห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนา หกหก จะมีปรากฏการณ์ถ้าช่วงต้นปีวันเกิดร้ายปลายปีจะดีถ้าต้นปีดี ถ้าต้นปีร้ายปลายปีก็จะดีคือเอ่อต้นปีร้ายมันละปลายปีดีปีนี้ดีพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ดี อันนี้เป็นปรากฏการณ์ในในความสัมพันธ์ระหว่างดาวดวงดวงดาวดวงดาวชะตาชีวิตของนายกลุงตู่ นะต้นร้ายเนี่ยปลายจะดีในเดือนหกในปีหกหกทีนี้ เขาก็บอกว่า คุณ คุณฟองสนานก็บอกว่าแต่ว่าดวงพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะต้องไม่เปลี่ยนรถไม่เปลี่ยนบ้านไม่เปลี่ยนพรรค จะดี นี่เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนพรรคไปแล้ว ก็บอกว่าคุณสมชายแสวงการบอกงานนี้ต้องสู้อย่างเดียวแล้ว คือแล้วคุณสมชายแสวงการก็พูดว่าถ้าเป็นเพจพลังประชารัฐจริงๆเดาออกเลยว่าใครเขียนคุณฟองสนานจามอนจันทร์เลยบอกคุณสมชายแสวงการว่าอันนี้เป็นการออกอาการ ออกอาการแบบนี้อีกฝ่ายนี้คือพลเอกประยุทธ์ต้องเงียบไม่ใช้อารมณ์ถ้าเล่นไม่เป็นพังเลยค่ะโอ้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะเพราะว่าไม่นั้นจะเข้าข่ายเหมือนกับเพลงตาอินกับตานาตาอินกับตานาทะเลาะกันนะตาอยู่มาเดี๋ยวเดียวฟ้าพุงเพียวๆไปกินจดหมายฉบับนี้กลายเป็นข่าวใหญ่มากแล้วค่ะเพราะเป็นความในใจเป็นความในใจนะคะของบิ๊กป้อม ซึ่งก็อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้พูดกันทีนี้มีข่าวล่าสุดมาพลเอกประวิตร ให้สัมภาษณ์กรณีเพจ เฟซบุ๊ก พลเอกประวิตรได้โพสต์ข้อความจดหมายเปิดใจถึงพลเอกประยุทธ์ ตอกย้ำความสัมพันธ์สามปว่าไม่เปลี่ยนแปลงแต่เมื่อพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจแล้วก็ยินดีด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องจริงเป็นอย่างไรก็ว่ากันไปส่วนเนื้อความล่ะเนื้อความเนี่ยนักข่าวถามว่าเนื้อความทั้งหมดพูดเองทั้งหมดใช่ไหมพลเอกประวิตรบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนี่ แล้วเมื่อถามย้ำว่าสามป forever ใช่หรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่า มันตลอดกาลอยู่แล้ว forever อยู่แล้วส่วนจะมีฉบับที่สองถึงพลเอกประยุทธ์น้องชายอีกหรือไม่บอกไม่มีแล้วแล้วก็ล้อเล่นกับนักข่าวว่าถ้ามีคุณเขียนเองสิไปฟังพลเอกประวิตรหลังจากเปิดจดหมายเปิดหมดใจค่ะ
จดหมายเปิดใจในเพจอะค่ะ
อะไรนะ
เพจถึงท่านพลเอกประยุทธ์อะค่ะ
พักพักเข้ามาสอบถามว่าเรื่องจริงเป็นไงก็ว่าไป
อ๋อแต่ว่าเนื้อความมาจากท่านหมดเลยค่ะ
ก็เรื่อง ก็ดูดูแล้วก็ไม่มีอะไรนี่นะ ก็เรื่องจริงทั้งนั้น
ก็คือสามปอ forever ใช่ไหมคะท่านคะ
อะไรนะ
สามปอ forever ตลอดไปใช่ไหมคะ
อะไร
สามปอค่ะ forever รักกันตลอดไป
ทำไม เอาก็มันก็ก็พลอยเวอร์อยู่แล้ว เออ
และจะมีฉบับที่สองถึงน้องอีกไหมคะ
เออไม่มีละ คุณคุณเขียนนี่คุณเขียนคุณเขียนนี่คุณอยากเขียนคุณเขียนนี่
เดี๋ยวไม่ตรงใจค่ะท่าน
เออ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store